สวัสดีครับ คุณแม่ชื่ออาริยานะครับ ปัจจุบันเป็นโรคเส้นเลือดในสมองตีบนะครับ แล้วก็เป็นโรคหัวใจเนาะ แล้วก็ส่งผลให้เป็นอัมพฤกษ์ใช้งานไม่ได้ครึ่งซีกวิธีการรักษาก็เคยผ่าตัดนะครับ แล้วก็กินยาพวกยาละลายลิ่มเลือดนะครับ ตามที่ทางคุณหมอแนะนำก็มาได้ตัวนี้นะครับ กินเจล แต่ว่ากินเป็นรส บัตเตอร์สกอตนะครับ สีเหลือง กินได้ประมาณ 3 สัปดาห์ ผลที่ได้ก็คุณแม่กระปรี้กระเปร่ามากขึ้น ดูสดใสขึ้นนะครับ พวกค่าเลือดค่าความดันต่างๆ ดูโอเค ก็ ตรวจวัดทุกวัน ก็ได้ผลที่ดีแล้วก็รสชาติดีครับ ขอบคุณครับ